ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยมัดรวม ของเฮียเจิด เจริญทรัพย์ วันที่ 8 สิงหาคม 2568 แนวทางฮานอยวันนี้วิ่งรูด 9 กับ 4 เจาะ 91 93 40 47 ชุด 3 ตัว 163 และ 529 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยเฮียเจิด เจริญทรัพย์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ